จานนั้นแหละ ปูแช่แข็งไว้ <laughs> หิมะมันตก ปูปูดำเหรอเขาเรียกเนาะ เราก็ต้องเป็นคนใช้เขาก็ต้องปิดประตูเลยนะคะ เนาะว่าจะก่อน เอา น้ำพริกเผาก็แล้วกันเนาะมันไม่มี ไม่มีก็ไม่ใส่นะคะแล้วก็จะผัดปู นี่ก็มีต้นหอมขึ้นช่ายแล้วก็เทียมแค่นี้แหละค่ะ แล้วก็นี่คือเอ่อ เขาเรียกอะไร พริกเผากับน้ำมัน ไข่สองลูกพอมั้ง สูตรเด็ด โอเคใส่ลงไปแล้วช่างเถอะผัดแล้วค่ะผัดให้เห็น เทลงไปละ ไม่ต้องให้มันเหลืองมากค่ะ ใส่ปูลงไป ใส่ปูลงไปค่ะ ไปนิดนึง กับข้าวชอบมากค่ะ ลงไปเลยเมื่อกี้ใส่รสดีลงไปแล้วนะคะเมื่อกี้กดหรือเปล่าไม่รู้ รสดีหนึ่งช้อนชาผมก็รีลงไปอืม นี่ทำตามสบายตัวเองนะ เราไม่มีอ่าไทยรัฐไม่มีนั่นนะคะ เราก็คนเข้าหากันนะคนเบาๆแล้วก็ปิดฝาไปนิดนึง ก่อนนะคะ โอ้ เพราะว่าปูไทยรัฐทอดหน่อยหนึ่งแล้วนะไม่ได้ทอดเต็มร้อยนะ ลงนะคะโอเคเราจะเอา โอ้ปิดไปแล้ว ไอ้นี่หอมหอมไปครับต้นหอมเขาก็ใส่ลงไปแล้ว มันจะได้หอม นี่นะมันก็ อยากใส่น้ำเพิ่มก็ได้นะคะแต่ว่าปูมันน้ำมันออก เอาให้มันสุกก่อนตอนนี้ หน่อยนะคะ อยากใส่ก็ใส่ไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไรผงชูรสนะ ใส่สักหน่อยผงชูรส อร่อยแล้วนะน้ำปลาสักหน่อยนะคะมันใหญ่มาก ปูอะไร ปูดำเหรอ เนี่ย ใส่ก่อนแป้งมันไม่ได้ใส่แป้งมันหนานะใส่บางๆขอเทศ ใช่ไหมคะใส่ไปละ แค่นี้เลย ถ้าเราชิมดูแล้วมันได้ละ ทีนี้ตบท้ายก็จะใส่ ใส่ไข่แล้วค่ะ ใส่ไข่แล้วค่อยๆคนเนาะ เดี๋ยวก่อนนะ ทีนี้ก็จะใส่ไข่ลงไปนะ เปิดไฟก่อนนะ เปิดแล้วไม่ตัวนี้ตลอด โอเค เปิดไฟขึ้นอีกนิดนึง จะใส่ไข่ลงไปละ ไม่นิดแล้วนะเปิดเปิดใหญ่ ก็ค่อยๆคน โอเค เปิด แล้วก็ใส่ไข่แบบนี้ดีเลย ค่อยๆคน ใส่ไข่กับนี่นี่ก็สุกแล้วอร่อยแล้วค่ะปรุงเมื่อกี้นี่ ดีเลย ค่อยๆคนไปเลย โอเคนะไข่มันสุกๆนิดนึงนะ แต่ไม่ต้องให้มันแตกมาก มันก็จะได้แล้วโอ้รสชาติมันได้แล้วไม่ต้องน้ำมากอ่ะ ทำแบบก็เสร็จแล้ว ผัดปูเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นะ ขอ ขอให้มันอยู่มานิดนึงก่อน เดี๋ยวจะใส่ก็ใส่หอมลงไปแล้วก็ใส่พริกท้าย ไม่ต้องแรงถ้าเราเอาใบมันด้วยนะ จริงๆเอาไปก้านมันก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะแค่นี้เองก็เป็นผัดปูผงกะหรี่เนาะ เดี๋ยวเราใส่จานให้ดูนะ <laughs> ตอนนี้ก็ผัดไปละ รสชาติดีแล้วค่ะ เนื้อปูมันอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะ เห็นไหม เราไม่มีอะไรตกแต่งก็ทำตามสภาพ โอเคจานนั้นแหละ โอเค แล้วค่ะเสร็จแล้วมันก็ประมาณนี้ พอกินได้โอเค น้ำมันอยู่ไหนไม่